Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เช้านี้พูดกันถึงเรื่องพายุหมุนทางเศรษฐกิจจ้า พายุหมุนทางเศรษฐกิจอะเราก็ได้ยินจากโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ต10,000 บาทใช่ปะล่ะ นี่ล่าสุดมีความคืบหน้านะคะ จากตอนแรกที่เขาบอกวางไทม์ไลน์เอาไว้ว่าน่าจะได้ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาใช่ปะปรากฏว่าเดี๋ยวกันยายนนี้อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งได้ก่อนนะจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาประชุมครมแล้วเขาก็อนุมัติเห็นชอบการเบิกงบกลางประจำปี 2567ไงงบกลางปี 67อ่ะก็ต้องใช้ให้หมดภายในปีงบประมาณก็คือภายในก่อนตุลาคมใช่ไหมอ่ะแล้วก็งบตรงนี้เนี่ยเบิกมาก็เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะไปใช้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท เพราะเขาพูดอยู่ตลอดไงว่าโครงการนี้เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจเลยจะให้เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือกลุ่มคนจนก่อน ประมาณ 122,000 ล้านบาทนะคะ ก็เดี๋ยวก็รอดูมันจะมีกลุ่มคนที่จะได้ก่อนและล่วงหน้าแล้วนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่า 122,000 ล้านบาทเนี่ยคนจนเนี่ยมีเท่าไหร่มีประมาณ 15 ล้านคนนะ14 ล้านคนเศษๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถามว่ามันจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าอ่ะลองจับตาดู แล้วก็ลองดู case study ที่ไปหามา กรณีศึกษา 2 ประเทศคือญี่ปุ่นกับที่จีนอ่ะที่ญี่ปุ่นปี 1999 นะคะเขามีการแจกเงินเหมือนกันเขามีการแจกเงินให้ประชาชนของเขาเหมือนกันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ไม่ต้องไปสนใจตัวเลขเขาก็จะให้กลุ่มที่มีสิทธิ์ใช่ป่ะเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็มีการประเมินด้วยนะเก็บข้อมูลแล้วก็ประเมินว่ามันสามารถที่จะสร้าง พายุหมุนทางเศรษฐกิจหรือกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าไหร่นะใช้คำว่า MPC MPC คือ marginal propensity to consumer นะคะไม่ต้องไปจำหรอกว่ามันคืออะไรแต่เอาว่าไอตัว MPC ตัวนี้จะให้ดีมันคือต้องเกิน1อะถ้าศูนย์ก็แบบเสมอตัวเจ้ากันไปเสียแรงฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าติดลบนี่แย่แล้วนะปรากฏว่าของที่ญี่ปุ่น หลังจากที่แจกเงินลงไปปั๊บนี่เขาก็ไปเก็บข้อมูลมาได้ว่าแจกเงินเดือนมีนาคมใช่ไหมการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นกว่าเดือนกุมภาอ่ะดีใช่ปะแต่ปรากฏว่าพอเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาการใช้จ่ายมันลดลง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 จนติดลบเลย ความหมายก็คือคนไม่ได้ใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่แค่ใช้จ่ายเร็วขึ้น เหมือนของที่จะซื้อเดือนกรกฎาเอามาซื้อเดือนมีนาคมตอนที่ได้เงินแจกจากรัฐบาลตรงนี้ไงเขาเก็บตัวเลขมานะ ได้เป็นMPC ติดลบเลยจ้ะต่ำกว่าศูนย์เลยนะคะ อันนี้แปลว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่ success คือต่อให้ได้เงิน คนก็ใช้จ่ายไม่เยอะขึ้น แถมน้อยลงกว่าตอนก่อนแจกเงินอีก เรื่องของเศรษฐกิจปี 1999 ของญี่ปุ่นอ่ะทีนี้อีกที่หนึ่งที่ยกญี่ปุ่นเพราะว่าเขาบอกว่ามันใกล้เคียงกับการแจกเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่สุดแล้วแต่ว่าอันนั้นใช้วงเงินประมาณ 200,000 ล้านอะนะ มาที่อีกที่หนึ่ง case study อีกที่อยู่ที่จีน โฟกัสไปที่หางโจวปี 2020 ช่วงโควิดระบาดรัฐบาลจีนเขาก็จะมีการแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันเขาไปเก็บข้อมูลที่หางโจวมา มีคนใช้ได้สิทธิ์ประมาณสัก 10 ล้านคนได้ แต่มันต่างกับที่ญี่ปุ่นตรงที่ว่ารัฐบาลจีนใช้วิธีว่าถ้าคุณอยากได้เงินจากรัฐบาล 10 หยวน คุณต้องใช้เงิน 40 หยวนนี่ ก็คือเอาเงินตัวเองจ่ายออกมา 40 หยวน แล้วรัฐบาลจะเติมไปให้อีก 10 หยวน คุณไหมคะ คุณกับโครงการอะไรของบ้านเราใช่ปะคุณเนอะคนละครึ่งเบเบ้อะไรประมาณนี้นะ รอบสองให้คูปองอีก ถ้าคุณใช้จ่าย 100 หยวน รัฐบาลจะเพิ่มให้เป็น 20 หยวน ถ้าคุณใช้จ่าย 200 หยวน รัฐบาลจะเพิ่มให้เป็น 35 หยวน และถ้าคุณใช้จ่ายถึง 300 หยวน รัฐบาลจะจ่ายให้คุณไปอีก 45 หยวนนี่คำถามก็คือความแตกต่างมันอยู่ตรงที่แบบของที่หางโจวที่จีนอะนะคือจะได้เงินจากรัฐบาลคุณต้องเอาเงินตัวเองออกมาจ่ายก่อน เอาเงินออมที่เก็บเอาไว้ที่กำไว้แน่ๆเนี่ยเอาออกมาจ่ายก่อน เอาเงินมาอัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจก่อนแล้วเดี๋ยวรัฐบาลก็จะจ่ายเงินให้ ค่า MPC ของที่หางโจวเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม รอบแรกอะตอนที่บอก 40 ได้อีก 10 หยวนจากรัฐบาลอะได้ไปก็ประมาณ 3.67 แล้วนะค่า MPC อะแต่ตอนรอบ2อะโอ้โหที่อัดฉีดถึงขั้นแบบได้ถึง 45 หยวนจากรัฐบาลอะค่า MPC ได้ถึง 5.8 นี่สัดส่วนเข้าสูตรคูณอะไรของเขาไปแล้วยังไม่ต้องไปจำ ได้ตั้ง 5.8 อ่ะ อันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จจริงเนี่ยถึงเรียกว่าพายุหมุนทางเศรษฐกิจนี่ อันเนี้ยเพราะมันกระตุ้นได้สูงตั้ง 5.8 คำถามกลับมาที่บ้านเรา ณ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าจะเอาโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกนะ กระตุ้นแบบที่จีนเลยเนี่ยนะ มีการอัดฉีดจากรัฐบาลส่วนหนึ่งมีจากประชาชนเงินตัวเองอีกส่วนหนึ่งคำถามคือ คนไทยมีเงินออมปะ คนจีนเนี่ยคือเขามีเงินออมแล้วเขาก็เอาเงินออมมาออกมาใช้จากที่ตอนแรกจะไม่ใช้ก็หาทางกระตุ้นให้เขาปล่อยเงินออกมาแต่คนไทยคำถามคือ อย่าว่าแต่เอาเงินออกมาใช้เลย เงินที่เก็บเอาไว้อะมีหรือเปล่าเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีข้าวยากหมากแพงค่าแรงก็ไม่เยอะขายของก็ยากอย่างเงี้ย เงินออมที่จะเอาออกมาใช้อะต่อให้มีมาตรการนี้เขาจะมีเงินออมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วพายุหมุนทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไหมหลังจากดำเนินการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปแบบเต็มสเกลเต็มสูบแล้วปลายปีนี้ ก็ต้องบอกแค่ว่า จับตาดู